พี่น้องดูช่องนี้ครับ ผ่านไปแค่ 1 เดือนเท่านั้นนะครับผมนะตอนนี้เนี่ยมีคนติดตามถึง 39,000 คน แล้วก็เนื้อหาเกี่ยวกับแนวความรักครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการทำครับ
ขวัญยืนร้องไห้เสียใจอยู่หน้าประตูห้องของเพื่อนหญิง ขวัญเธออย่าไปสนใจกับคนที่ไม่เคยชัดเจนกับเธอเลย แต่ขวัญกลับเลือกเชื่อใจสิงห์ผู้ชายที่บอกเสมอว่า เราคบกันแบบนี้ดีอยู่แล้วไม่ต้องรีบร้อนอะไรเลย ทุกครั้งที่ขวัญถามว่าเราคบกันแบบไหน สิงห์ก็มักจะบ่ายเบี่ยงไปคุยเรื่องอื่นๆตลอดเวลา มีอยู่วันหนึ่งในตอนกลางคืน ขวัญเห็นสิงห์ถือเค้กวันเกิดก้อนใหญ่ เขากำลังเดินเข้าไปในคอนโดแห่งหนึ่ง ขวัญพยายามไลน์ติดต่อถามสิงห์ว่า เอาเค้กวันเกิดไปให้ใครหรอ แต่ผลที่เกิดขึ้นคือ สิงห์ไม่ตอบกลับมาแม้แต่ประโยคเดียว ผ่านไปแล้ว3 วัน ขวัญยังไม่ได้รับคำตอบใดๆจากสิงห์เลย นี่ผ่านมา3 วันแล้ว เธอยังจะรอเขาอีกเหรอขวัญ ถ้าเป็นคุณ คุณจะเดินกลับไปหาสิงห์อีกครั้ง หรือคุณจะเลือกเดินออกมา ทั้งที่ยังรัก แต่รู้ว่ามันไม่มีความหวังแล้ว 39,000 คนติดตามภายใน 1 เดือนเท่านั้นครับ เป็นคลิปเกี่ยวกับการเล่าเรื่องของความรักนั่นเองนะเป็นแนวนี้เนี่ยก็น่าสนใจดีนะครับ เพราะว่าเรื่องความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายๆคนชื่นชอบใช่ไหมครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับผมทั้งในเรื่องของการที่เราเนี่ยผมนะครับได้เตรียมคำสั่งเอาไว้ทั้งหมดให้พี่น้องแล้วเหมือนเดิมนะ พี่น้องก็สามารถคัดลอกคำสั่ง และที่สำคัญกว่านั้นก็คือสามารถเปลี่ยนแปลงตัวละครได้เองทั้งหมด แล้วก็กดภายในคลิกเดียวเท่านั้นก็จะได้เนื้อหาออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะรวมทั้งมีทั้งเขาเรียกว่านะเสียงเอฟเฟกต์แนวสามช่านะแล้วก็จะมีคลิปที่ผมรวบรวมในช่องของผม เกี่ยวกับการสอนปั้นช่องต่างๆ รวมไว้ในอีบุ๊กเล่มเดียวเลยนะครับ อันนี้ผมมอบให้พี่น้องฟรีเลยนะสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ ก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ติดต่อได้ที่ไลน์ที่ชื่อว่า @เสก YouTube ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะเอาไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามีขั้นตอนการทำอย่างไรนะโอเคครับผมเริ่มต้นเลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะพี่น้อง เจ้าตัวคลิปนี้นะไอ้เจ้าตัวเนี่ยมันค่อนข้างยาวพอสมควรนะคำสั่งนะครับนะตรงนี้พี่น้องก็สามารถที่จะอาจจะพิมพ์เองก็ได้หรือแล้วแต่อย่างไรนะ capture แล้วไปพิมพ์เอง หรือถ้าขี้เกียจพิมพ์อย่างไรก็ทักมาคุยกับผมได้นะ ผมขอคัดลอกคำสั่งตรงนี้เลยละกันนะครับ คัดลอกมาแล้วนะ เสร็จแล้วนะครับผมก็ไปที่เจ้าตัว Chat GPT เหมือนเดิมเลยนะ พี่น้องจะใช้ผ่านเว็บหรือผ่านแอปก็ได้นะครับ chatgpt.com นะ อันนี้ผมขอเข้าเลยนะ บึ้มเข้าไปเลย อ้าว เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้พี่น้องก็เอาคำสั่งที่ผมเนี่ยเตรียมไว้ให้ตรงนี้นะ ยัดเข้าไปเลยแล้วผมจะบอกนะครับว่าเราสามารถเปลี่ยนตรงไหนได้นะ สิ่งที่พี่น้องเปลี่ยนได้นะครับผมก็คือด้านบนตรงนี้ไล่ลงมาเลยนะ ปึ๊บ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 สิ่งที่เราจะเปลี่ยนได้ก็คือเรื่องของตรงนี้นั่นเองนะครับ เรื่องของตัวละครหลักนะ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมีอยู่ 3 ตัวละคร ก็จะเป็นนางเอกคนหนึ่งที่ถูกกระทำย่ำยี นี่ชื่อขวัญ นะแล้วก็ มีเพื่อนนางเอกที่ชื่อว่าหญิง แล้วก็มีพระเอกเนี่ยที่ชื่อว่าสิงห์ตามที่พี่น้องได้ดูนะ ใจร้ายเหลือเกินมาทำร้ายขวัญได้อย่างไร ตรงนี้พี่น้องก็สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อตัวละคร แล้วก็กำหนดรายละเอียดตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับนะซึ่งถ้าพี่น้องบอกว่าโอ้จานไม่รู้ว่าจะพิมพ์รายละเอียดเป็นภาษาอังกฤษอย่างไร นะพี่น้องก็ไปที่เจ้าตัว Google Translate ได้เลยนะครับนะเพราะว่าผมก็ใช้เหมือนพี่น้องนั่นแหละ นะภาษาอังกฤษผมแข็งแรงมากครับ ก็คือพูดได้อยู่ 4 คำ yes no okay thank you นะที่เหลือก็คืนอาจารย์หมดแล้วนะครับ เห็นไหมนี่นะมาที่ Google Translate นะ แล้วเราก็อยากจะได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลักษณะของตัวละครเป็นอย่างไรพี่น้องก็พิมพ์บอกลงไปตรงนี้ได้เลยนะครับผม ผมทำให้พี่น้องดูแล้วกันนะ เช่น ผู้หญิงไทย หน้าตาดี หุ่นจ้ำม่ำ ใส่แว่น ผมหยิก อายุประมาณ 35 ใส่เสื้อเชิ้ตสีดำ ใส่กางเกงยีนสีน้ำเงิน เห็นไหมพี่น้องพี่น้องก็ทำแบบนี้ได้เลยนะ แล้วเราก็อย่าลืมตั้งชื่อตัวละคร แล้วเราก็ทำการคัดลอกเลยนะครับ ตรงนี้นี่ ตรงนี้นะ คัดลอกตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราก็เอาไปใส่ในเจ้าตัวคำสั่งที่ผมได้เตรียมเอาไว้ให้ตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นตัวละครของเราเองนะ แค่นี้เราก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ ว่าเนื้อหาของเราเนี่ย มันจะไปเหมือนใคร เพราะว่ามันแตกต่างแน่นอนนะครับ นี่นะใส่ลงไปในนี้เลยนะปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนชื่อนะเรื่องที่มันแตกต่างก็เพราะว่าด้านบนเนี่ยผมได้เขียนรายละเอียดบอกหมดแล้วนะครับ ว่าให้ทางระบบเนี่ยเลือกเองเลยนะ ว่าจะเอาปัญหาความรักด้านไหน เช่น รักคนมีเจ้าของ หรือแฟนนอกใจ หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน โอ้โหนะแต่ละเรื่องนี้มันเป็นเรื่องหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับผมตรงนี้นะแล้วพี่น้องจะมีตัวละครกี่ตัวก็เอาที่สะดวกเลยนะ ผมว่าอย่างน้อยๆสัก 3 ตัวดีกว่า เพราะแนวความรักเนี่ยก็มักจะเป็นเรา3คนอย่างที่พี่อิทธิเคยบอกเอาไว้นั่นเองนะครับ ฉันคนหนึ่ง เธอคนหนึ่ง เขาคนหนึ่งโอ้ถ้ามีสัก 4-5 คนเผลอๆคลิปยาวน่าจะยาวครึ่งชั่วโมงเลยนะเนี่ยนะเอา 3 คนพอนะโอเคครับพี่น้องตัวนี้เสร็จแล้วนะครับบึบที่เหลือก็ อันนี้ความยาวคลิปก็แล้วแต่นะผมว่าไม่เกิน 1 นาทีกำลังสวยนั่นเอง นะครับแล้วเราก็รันเลยนะครับบึ้มเข้าไปเลย อ้าวต่อมานะครับเราก็จะได้เนื้อเรื่องทีละบรรทัดเลยนะตรงนี้ ผมบังคับให้ระบบ เขียนทีละบรรทัดนะ เพราะว่าเวลาที่เราจะเอาไปทำคำสั่งรูปภาพมันก็จะได้ง่ายเห็นไหม เปิดฉากมาต้องแบบนี้เลยคือขวัญยืนมองโทรศัพท์นิ่งน้ำตาคลอเห็นข้อความเราเป็นเพื่อนกันนะอย่าคิดมากเลยจากสิงห์ เปิดคลิปต้องแบบนี้นะพี่น้องโดยเฉพาะคลิปสั้นนะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวคนหายหมด นะพี่น้องไม่ต้องกังวลนะผมเน้นเลยให้ระบบเปิดแบบนี้นะครับผมเห็นไหมอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับในส่วนของเนื้อหาก็มีประมาณสัก10ฉากได้กำลังดีไม่มากไม่น้อยเกินไปคลิปก็ยาวประมาณนาทีนิดๆนะเสร็จแล้วนะครับผมพี่น้องก็ทำเหมือนเดิมเลยก็คือไปที่คำสั่งของผมที่เตรียมไว้ให้คำสั่งที่2นะครับ อันนี้คำสั่งแรกนะคำสั่งที่2ก็คือพี่น้องคัดลอกไปเลยตรงนี้บึ้ม เหมือนเดิมเลยนะครับบึ๊บคัดลอกเลยนะปั๊บ เสร็จแล้วนะครับพี่น้องก็ไปที่เจ้าตัว Chat GPT ตัวนี้เหมือนเดิมแล้วก็วางลงไปนะ อ้าวพอวางเสร็จแล้วนะครับพี่น้องก็อย่าลืมตรงนี้สำคัญมากๆก็คือ ข้อที่2นะครับในส่วนของตัวละครเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชื่ออะไร ก็ต้องชื่อให้ตรงกันกับข้อ1นะแล้วก็รายละเอียดเนี่ยก็เช่นเดียวกันรายละเอียดเนี่ยก็จะต้องตรงกันด้วยไม่งั้นเดี๋ยวระบบงงนะครับผมเห็นไหมทุกอย่างจะต้องตรงกันมี3ตัวละครขวัญนะมีหญิงแล้วก็มีสิงห์แล้วก็รายละเอียดก็ต้องตรงกันด้วยนะครับแล้วผมก็สั่งระบบว่าให้ทำการ เริ่มต้นเลยนะครับผมเขียนคำสั่งสร้างภาพขึ้นมาเห็นไหมครับพี่น้องเราแก้แค่นี้เองที่เหลือเราก็กดรันเลยบึ้ม รันไปเลยนะครับปึ๊บนี่เอาเป็นแบบว่าแนวสมจริงความคมชัดสูง High Resolution แล้วเราก็จะได้คำสั่งมาแล้วนะครับเหมือนเดิมเลยนะพี่น้องนะตรงนี้ เสร็จแล้วพี่น้องก็คัดลอกคำสั่งตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ปึ๊บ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  คัดลอกเลยนะครับเพื่อที่ว่าจะเอาไปทำการสร้างรูปภาพด้วย AI เหมือนเดิมเลยนะคัดลอก นะครับแล้วก็ตรงนี้ AI นะครับพี่น้องจะใช้ AI ตัวไหนก็เอาที่พี่น้องสะดวกเลยส่วนตัวผมจะขอเลือกเจ้าตัว Leonardo ละกันนะเพราะว่า ผมว่ามันค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกดีด้วยนะ แล้วก็มีให้ใช้ฟรีด้วยนะครับตรงนี้นะ Leonardo AI ปึ๋ม ตรงนี้นะครับพี่น้องก็กด get started ได้เลยบึ๊บนี่ นะเสร็จแล้วนะครับผมเราก็เอาคำสั่งของเราที่เมื่อกี้คัดลอกมาในฉากที่1นะ ซึ่งมีทั้งหมด10ฉากนะครับพี่น้องเราจะค่อยๆไล่ทำไปทีละ1ฉากนั่นเองตรงนี้กด image ได้เลยนะครับปุ๊บเข้าไปเลย นะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเอาคำสั่งที่ผม เตรียมไว้เมื่อกี้นี้นั่นแหละนะครับผมทำการใส่ลงไปนี่ นะก็คือใส่ลงไปในช่องตรงนี้นะที่เป็นพื้นที่ว่าง นะใส่ลงไปเลยนะครับผมปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับตรงนี้พี่น้องก็อย่าลืมมาเปลี่ยนเจ้าตัวรายละเอียดของภาพด้วยนะกดที่เจ้าตัวฟันเฟือง แมป เสร็จแล้วตรงนี้พี่น้องก็ตามนี้เลยนะครับผมใช้โมเดล Phoenix Auto Dynamic Medium Fast นะครับแล้วตรงนี้ก็เปลี่ยนให้เป็นแนวตั้งนะเพราะว่าแนวนี้เนี่ยจะเป็นคลิปแนวตั้งที่ผมจะ ทำงานใช้งานมันนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะ9:16นั่นเอง นะครับแล้วเราก็ทำการปิดมันทิ้งไปบึ๊บนี่ นะเมื่อได้ภาพออกมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าภาพจะเป็นอย่างไรบ้าง ปิดเลยนะครับปุ๊บ โอเคนะครับผมกด create เลย ระหว่างรอที่จะได้ภาพนะครับผมก็คือหลังจากที่ได้ภาพแล้ว เราจะเอาภาพไปทำคลิปหรือไม่ทำคลิปเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ถ้าเราเอาภาพไปทำคลิปเนี่ยมันก็จะดูสวยงามกว่าเป็นภาพนิ่งๆ ใช่ไหมแต่ว่าการเอาไปทำคลิปเนี่ยมันก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายนะซึ่ง AI ที่ตอนนี้เนี่ยทำคลิปแล้วก็สามารถทำคลิปได้ฟรีเมื่อก่อนผมก็จะแนะนำ Hailuo ใช่ไหมแต่ตอนนี้ Hailuo มันไม่ฟรีแล้ว ผมก็อาจจะแนะนำ Pixverse นะครับผมวันหนึ่งก็จะได้ฟรีประมาณแค่2คลิปเองนะพี่น้องนะซึ่งมันก็จะไม่เพียงพอนะอันนี้ผมแนะนำว่าพี่น้องก็อาจจะไปใช้เอฟเฟกต์ใน CapCut ในการทำให้ภาพมันดูสมจริงคล้ายๆเป็นวิดีโอก็จะช่วยแก้ไขได้ในระดับหนึ่งนั่นเองสำหรับพี่น้องท่านไหนที่งบประมาณไม่เยอะนะอันนี้ก็ต้องเรียนตรงๆเลย นะครับโอเคมาแล้วครับผมตรงนี้ปึ๊บ ถ้าตรงนี้มองไม่เห็นกด click to view นะครับผม ปึ๊บ มาแล้วครับพี่น้องเห็นไหมนี่ ปึ๊บเห็นไหมครับผมเปิดฉากเนี่ยโดยเฉพาะคลิปสั้นต้องดราม่าก่อนเลยนะ อันนี้คือดราม่าร้องไห้เห็นข้อความจากเจ้าตัวมือถือของเรานี่เห็นไหม ถ้าพี่น้องชอบรูปไหนอย่างไรนะครับผมก็แตะไปที่รูปนั้นเลยนะแบบเข้าไป แตะเสร็จปุ๊บแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะตรงนี้นะปึ๊บ นะแล้วพี่น้องก็ทำแบบนี้นะครับไปจนครบทุกฉากนั่นเอง นะมีกี่ฉากเราก็จัดให้มันครบเลย นะครับมันถึงจะไอ้นี่นะ ถึงจะเสร็จสมบูรณ์แบบนี่ปึ๋ง อันนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วครับผมเมื่อกี้ฉากหนึ่งเสร็จแล้วใช่ไหมครับพี่น้องก็ต่อเลยนะครับว่าขอฉาก2ต่อ นี่นะผมพิมพ์หมายเลข2ก็พอนะระบบก็น่าจะเรียนรู้แล้วล่ะตรงนี้2แล้วก็รันเลยครับผมปึ๊บ เราก็จะได้คำสั่งมาเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งคำสั่งที่เขาให้มาตัวนี้พี่น้องก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ นะเผื่อว่ามุมกล้องหรือว่าลักษณะมันอาจจะไม่ตรงกับใจเราพี่น้องก็สั่งให้ระบบเนี่ยแก้ไขได้นะ ถ้าใครไม่ถนัดภาษาอังกฤษอย่างไรนั่นเอง นะโอเคต่อมาครับผมต่อมาก็คือผมจะยกตัวอย่างการใช้งาน PixVerse ละกันนะตอนนี้นะ ซึ่งก็เป็น AI ที่ก็น่าสนใจนะเพราะว่ามันก็ใช้งานได้ฟรีแล้วก็ค่อนข้างเร็วด้วย นะครับ ก็ไปที่ PixVerse ได้เลยนะ PIX นี่เอง PixVerse AI เห็นไหม อันนี้นะครับผม PixVerse AI ซึ่งก็มีผ่านแอปด้วยนะ แต่ผมจะแนะนำผ่านเว็บละกันพี่น้องจะได้ไม่ต้องดาวน์โหลดแอปนะครับสำหรับท่านไหนที่ อาจจะหน่วยความจำเหลือน้อย ตรงนี้นะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เข้ามาแล้วครับผม ตัวนี้พี่น้องก็ล็อกอินเอาที่สะดวกเลยนะครับ นี่ตัวนี้ผมขอปิดก่อนนะปัง โอเคครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ พี่น้องก็กดบวกตัวนี้เลยบึ้มแล้วก็เลือกรูปภาพนะครับผม นะอันนี้ผมขออนุญาต ล็อกอินเข้าระบบก่อนนะ แล้วเราก็เลือกรูปภาพเข้ามา แล้วเราก็พิมพ์บอกว่าอยากจะให้ตัวละครหรือเนื้อเรื่องเนี่ยมันเป็นไปในรูปแบบไหน ซึ่งก็พิมพ์สั้นๆ ผมว่าก็จะเพียงพอแล้วนะ ตรงนี้ปุ๊บอ้าวกดปุ่มบวกใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะว่าล็อกอินเข้ามาใหม่ปึ้ง โอเคมาแล้วนะครับตรงนี้นะ แล้วเราก็กดเปิดดู แมป นะครับเสร็จแล้วนะตรงนี้นะบรึบแล้วเราก็ไปเลือกรูปภาพเลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมบึ้ม รูปภาพเข้ามาแล้วตรงนี้นะฉากเมื่อกี้ก็คือว่าผู้หญิงกำลังทำอะไรครับผมกำลัง อ่านใช่ไหมแล้วก็ร้องไห้ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็พิมพ์แบบภาษาง่ายๆเลยนะก็คือ reading ก็คือการอ่านใช่ไหมนี่ reading แล้วก็ลูกน้ำนะ ปุ๊บ นี่แล้วก็มีร้องไห้ใช่ไหมreading แล้วก็ crying ศัพท์อันนี้ผมยังพอได้นะพี่น้องนะ แล้วก็ร้องไห้ แมป แล้วเราก็กด create ได้เลยนะครับพี่น้องก็จะได้คลิปออกมาแล้วนะอย่างที่บอกนะครับอันนี้ก็จะมีเครดิตให้เราใช้วันหนึ่งเนี่ย ได้ประมาณสัก3คลิปขอโทษทีถ้าเมื่อกี้พูดผิดนะมีอยู่70เครดิตครั้งหนึ่งจะใช้20เครดิตเพราะฉะนั้นก็จะได้ประมาณ3คลิป นะกด create เลยครับผมบึ้ม เรามาดูกันเลยนะว่า มันจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ผมต้องซูฮก PixVerse จริงๆนะครับพี่น้องเพราะว่ามันเนี่ย สร้างวิดีโอได้เร็วผมว่าเร็วกว่า Hailuo และเร็วกว่าอันอื่นอีกนะเร็วมากๆเลยครับผมอ้าวเสร็จแล้วพี่น้องโอ้โห โหดจริงๆเดี๋ยวไปแตะดูหน่อยซิว่าผลที่ได้เป็นอย่างไรครับผมนี่ เห็นไหม เห็นไหมพอได้นะเมื่อกี้มีฟองขึ้นมาหน่อยนึง อ้าวน้ำตาไปอยู่นู่นซะงั้นโอเคไม่เป็นไรนะพี่น้องพอได้นะเสร็จแล้วพี่น้องก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ นะปึ๊บเสร็จแล้วนะครับเมื่อเราดาวน์โหลดแล้วนะครับพี่น้องก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะเราก็ทำแบบนี้นะครับให้มันครบนะกับเจ้าตัว กด watermark นะครับพี่น้องนะให้มันครบทุกรูปภาพนั่นเองนะ โอเคนะครับพี่น้องพอดีตอนนี้ระบบเปลี่ยนนิดนึงนะพอกดดาวน์โหลดตรงนี้แล้วเนี่ยปกติมันสามารถเซฟลงเครื่องได้ตอนนี้มันก็แปลกๆนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเซฟลง Google Drive ก่อนละกันนะ นะมันก็แปลกๆนะตอนนี้ไม่ยอมให้ลงเครื่องก็ไม่เป็นไร เอาลง Google Drive ก่อนเลยครับผมก็กดอัปโหลดได้เลยนะตรงนี้นะบึ้ม เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปดาวน์โหลดจาก Google Drive มาก็ได้นะครับผมขอเช็คดูก่อนนะพี่น้อง มาไหม ปึ๊บอ้าวมาแล้วนี่นาโอ้เมื่อกี้กดดาวน์โหลดมันน่าจะมาแล้วนะนี่ขอโทษทีครับพี่น้องกดดาวน์โหลดปุ๊บมันน่าจะมาแล้วคือตัวนี้เฮ้ยอันนี้มันรูปนี่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปที่ Google Drive ก่อนได้เลยนะครับ ผมทำให้พี่น้องดูเลยแล้วกันนะตรงนี้นะแล้วก็ไปที่ Google Drive นั่นเอง ปึ๊บ นะครับท่านไหนที่ยังไม่เคยใช้ Google Drive ก็ลองดูนะครับเวลาที่พี่น้องส่งไฟล์ผมแนะนำเลยนะ เวลาส่งไฟล์เนี่ยอย่าส่งผ่านไลน์นะเพราะว่าความคมชัดโดยเฉพาะรูปภาพหรือวิดีโอเนี่ยมันจะลดน้อยลงนะเพราะมันถูกบีบอัดต้องส่งผ่าน Google Drive นะครับผมกดขีด3ขีดด้านบนแล้วก็กดคำว่าล่าสุดเลย มับลงมา นี่เห็นไหมครับมาแล้วนะตรงนี้เราก็กดจุด3จุดเลยนะครับผมบึ๊บจุด3จุด แล้วเราก็กดคำว่าดาวน์โหลดเลยโอ้มาเพิ่มขั้นตอนให้เราทำไมล่ะเนี่ย นะกดดาวน์โหลดเลยนะครับตรงนี้นะ ปึ๊บ อันนี้เราก็จะได้เจ้าตัววิดีโอของเราลงเครื่องแล้วนี่คือขั้นตอนนะครับผมพี่น้องผมแค่ยกหนึ่งตัวอย่างนะ อันนี้มี10ฉากพี่น้องก็ต้องเรียกได้ว่าใช้พลังของกล้วย กินเข้าไป3ลูกเลยนะแล้วก็ลุยให้ครบถึง10ฉากเลยนี่เห็นไหมครับผมเสร็จแล้วมาแล้วนะ แว็บของ PixVerse นั่นเอง ปึ๊บนี่มันจะมีลายน้ำอยู่นะครับพี่น้องตัวนี้ไม่มีปัญหาเอาลง YouTube ได้นะครับตรงนี้นะ เสร็จแล้วนะครับผมพี่น้องก็เหมือนเดิมเลยนะไปที่ CapCut กันดีกว่านะครับ ปึ๊บแล้วก็พี่น้องเอาไฟล์ที่ได้ทั้ง10ไฟล์นะ เอามารวมกันแล้วก็ทำการพากย์เสียงนั่นเองนะ ตัวนี้กดยอมรับไปก่อนนะครับผม นะเอามารวมกันแล้วก็พากย์เสียงนะแล้วก็พี่น้องอย่าลืมนะอย่าไปใช้เพลง Background Music อะไรจาก CapCut นะครับเพราะว่ามันจะติดลิขสิทธิ์นะ กดโปรเจกต์ใหม่นะครับผมปึ๊บ นะเรื่องของเพลงเนี่ยถ้าพี่น้องเห็นคลิปผมอันนั้นเนี่ยคือผมก็เอามาจากหลังบ้านของ YouTube นะหรือว่าพี่น้องจะไปใช้จาก AI จาก Suno อะไรก็ได้นะแต่ว่า Suno พี่น้องก็ต้องสมัครสมาชิกเขาด้วยนะ กดเลยนะครับผมเลือกเลยบึ้ม เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเรื่องของการที่เราเนี่ย จะพากย์เสียงละกันนะครับพี่น้องนะ เห็นไหมตรงนี้นะครับผมวิธีการพากย์เสียงก็ที่กดไปที่ระบบเสียง บับเข้าไป เสร็จแล้วก็เลือกคำว่าบันทึกได้เลยนะครับ แล้วก็กดปุ่มสีเขียวๆตรงนี้ได้เลยนะครับพี่น้องนะนี่ กดปุ่มสีเขียวๆนะครับแล้วก็เตรียมพูดเลยนะ สาได้อ่านข้อความแล้วก็ร้องไห้ด้วยความเศร้าใจ เห็นไหมครับพี่น้องนี่เราก็พูดเข้าไปเลยนะกดติ๊กถูกเลยแล้วก็นี่นะครับผมมาแล้ว เห็นไหม และพี่น้องก็สามารถตัดได้นะฉากที่มันเป็นแบบว่าทิ้งช่วงนานๆก็แตะหนึ่งครั้งเอานิ้วหดมันเข้ามาเลยแบบ แล้วก็ลากเข้าไปเลยครับผมปึ๊บนี่เห็นไหม เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบขั้นตอนนั่นเองนะครับตรงนี้มีลายน้ำอยู่เราก็แตะหนึ่งครั้ง แล้วก็ลบคลิปทิ้งไปได้เลยนะ แวบ แล้วตรงนี้ก็แตะปุ๊บให้มันพอดีกัน หดเข้ามาเลยแวบ โอเคนะครับผมพี่น้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะแล้วก็สุดท้ายอย่าลืมตอนแปลงไฟล์กด AI UHD นะแล้วตรงนี้เราก็ปิดฟังก์ชันนี้ซะเพราะว่าฟังก์ชันนี้เนี่ยมันสำหรับสมาชิก นะไม่งั้นเดี๋ยวพี่น้องจะส่งออกไม่ได้นะแล้วก็ตั้งค่าตามเขาได้เลยที่ 72025 แล้วก็ตามเขาเลยตรงนี้ แล้วก็กดส่งออกเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการที่เรา ใช้ AI ทำคลิปเล่าเรื่องแนวความรักเพื่อที่จะสร้างรายได้ YouTube นั่นเองครับพี่น้องท่านไหนที่เป็นมือใหม่นะครับที่เรียกได้ว่าเริ่มต้นไม่ถูกนะแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะทำช่องอะไรดีหรือว่าเริ่มต้นแล้วเนี่ยไม่มีรายได้สักทีผมมีอีบุ๊กที่รวบรวมความรู้และประสบการณ์ของผม15 ปีในการทำช่อง YouTube อย่างไรให้มีรายได้พี่น้องไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูกด้วยตัวเองอีกต่อไปนะอันนี้พี่น้องก็สามารถถ้าไหนสนใจนะก็สามารถทักมาคุยกันได้ นะครับผมที่ LINE ที่ชื่อว่า @sek YouTube ได้เลยตรงนี้นั่นเองก็ทักมาคุยกันได้นะครับผมแล้วก็ฝากซาลาเปา plant-based คุณล้วงควงตะหลิวด้วยนะครับเหมาะสำหรับฝากญาติผู้ใหญ่เพราะว่าอร่อยและก็ดีต่อสุขภาพด้วยไม่มีเนื้อสัตว์เลยครับเจวีแกนมังสวิรัติกินได้ทั้งหมดเลยนะมีแต่ธัญพืชกับธรรมชาติล้วนๆนะตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับสั่งซื้อกี่ลูกก็ได้ผมจะมอบเจ้าตัวอีบุ๊กสอนตัดต่อ CapCut ให้ฟรีมูลค่า490 บาทนะครับผม เช่นไส้ถั่วลูกไก่ไส้เห็ดไส้เม็ดบัวติดต่อได้ที่ไลน์ผมหรือไลน์พี่สาวผมที่ชื่อว่าแอดแกลนมาล้วงได้เลยนะครับนะแล้วก็สุดท้ายครับผมกฎของสังขารคือเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แต่กฎของชีวิตนะครับก็คือเกิด ขึ้นไม่ใช่ตื่นขึ้นก่อนสิแล้วก็ดิ้นรน แล้วก็ทนอยู่แล้วก็ต้องสู้ต่อไปนะถ้าเราอยากจะมีรายได้จาก YouTube เราก็ต้องขยันศึกษาหาความรู้นะครับแม้จะมี10ฉากเราก็ต้องทำเพราะว่าทำไมคนอื่นทำได้เราก็ทำได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ยังไม่สำเร็จอย่างไรเพราะว่าเราจะสู้ไปด้วยกันแล้วก็จะ มีรายได้ไปด้วยกันแน่นอนครับขอบคุณมากครับ ลงมือเฮ็ด